อะไร พาไป
กิน
กิน
กินอีกแล้วเนี่ยยังเต็มปากผมอยู่เลย
เอาทิชชู่ไหม พักสักครู่ค่ะคุณผู้ชม
ปุ๋ยเขียว ที พี ไอ ปรับปรุงดินเพิ่มธาตุอาหารพืชในดิน มีสารช่วยจับแร่ธาตุต่างๆ และปล่อยให้เป็นธาตุอาหารของพืช เร่งการเจริญและการงอกของรากพืช ราคาถูกช่วยประหยัดและลดต้นทุน สอบถามเพิ่มเติม call center ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ห้า เก้า หก แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า หก หก ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า เว็บไซต์ ที พี ไอ โพลีน ดอท คอม ไลน์ แอท ที พี ไอ พี แอล Lazada Shopee ตั้งหัวเสง และร้าน Modern Trade ชั้นนำ
Carrier X Inverter. X is smart. X is clean. Carrier X Inverter.
กระทรวงพาณิชย์ ยกทัพนำผลไม้ไทยเกรดส่งออก Thai Fruit Festival สองพันยี่สิบสี่ by เอ็ม โอ ซี มาจำหน่ายณสถานีโทรทัศน์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
Carrier X. X is elegant. X is safe. Carrier X Inverter.
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละ
พอเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ดวงใจมั่นใจน้ำมันงาดำรำข้าวสุภาพโอสถ คุณกำลังเคลื่อนไหวไม่สะดวก ลุกนั่งไม่สบาย ปวด อักเสบ ตามกล้ามเนื้อหรือข้อต่อต่างๆ ของร่างกายอยู่หรือเปล่า มาดูแลใส่ใจป้องกันก่อนลุกลาม กับน้ำมันงาดำผสมน้ำมันรำข้าวสกัดเย็น สูตรลับเฉพาะในอัตราส่วน ห้าต่อ หนึ่ง ของสุภาพโอสถ คัดสรรน้ำมันงาดำและน้ำมันรำข้าวแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จากธรรมชาติ น้ำมันงาดำรำข้าวสุภาพโอสถ ใส่ใจทุกข้อดีต่อทุกคน น้ำมันงาดำรำข้าวสุภาพโอสถ หนึ่ง กระปุกปกติราคา สามร้อยห้าสิบ บาท พิเศษสุดๆ เฉพาะ ห้าสิบเก้า สายแรกที่โทรเข้ามาตอนนี้ ซื้อ สี่ กระปุกแถมฟรีไปเลยอีก สาม กระปุกทันที รวมทั้งหมด เจ็ด กระปุก จากมูลค่ารวมทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ย้ำ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วประเทศ คุ้มสุดๆ โทรเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง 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 ย้ำ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง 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 หรือ add ไลน์มาได้ที่ ไลน์ at happy underscore shopping
ประโยคคลาสสิก brief วันนี้ เอาพรุ่งนี้ เอานี่ไป วี Fit อ่ะ ลอง เพราะนี่คือน้ำนมจากข้าว วี Fit น้ำนมข้าวกล่องงอก เจ็ด ชนิด ประโยชน์เต็มกล่องแคลเซียมสูง อุดมไปด้วยวิตามิน A B หนึ่ง B สิบสอง วิตามิน B สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน และมีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง วี Fit ดื่มทุกวันดีทุกวัน
อัมพลฟูด
กระทรวงพาณิชย์ ยกทัพนำผลไม้ไทยเกรดส่งออก Thai Fruit Festival สอง พันยี่สิบสี่ by เอ็ม โอ ซี มาจำหน่ายณสถานีโทรทัศน์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ใช้เทพไทยมาหลายปีพูดได้เต็มปากเลยค่ะ ว่าเทพไทยช่วยดู